คุณเป็นคนที่เทรดแล้วยังไม่เคยได้ถอนใช่ไหมครับ
ผม CoachFiw จากเด็กอายุ 18 สู่เทรดเดอร์เงินล้าน เป็นเจ้าของบทเรียนฟรีที่สร้างผลลัพธ์มากมาย และมีนักเรียนเทรดประสบความสำเร็จมากกว่า 1,000 คน
ซึ่งอาการนี้เป็นหลายคนคือเราเทรดได้กำไรนะ แต่เราไม่เคยถอนออกมาเลยแบบได้กำไรปุ๊บก็เอาไปเทรดต่อสุดท้ายกลับมาเท่าทุน ปัญหาหลักเลยของคนที่ทั้งอยากปั้นพอร์ต และคนที่อยากจะทำกำไร ซึ่งจริงๆมันมีเทคนิคอยู่นะครับคือเทคนิคการเสพกำไร ผมจะสอนเทคนิคการโยกเงินในพอร์ตออกมา ว่าโอเคเวลาเราเทรดปุ๊บได้กำไรปุ๊บเราจะโยกเงินในพอร์ตแบบไหนให้เรา manage พอร์ตได้แล้วทำให้พอร์ตโต เหมือนกับที่ผมเทรดได้กำไร 1 ล้านบาทภายใน 7 วันนะครับผมก็ใช้เทคนิคเนี้ยใน Forex 10x นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายทุกคน 2 คลิปนะ คลิปแรกนะครับเทคนิคการเทรดกำไร 1 ล้านบาทใน 7 วันนะครับอยากทุกคนไปดูนะ สอนอย่างละเอียดเลย 1 ชั่วโมงว่า 7 วันผมทำไงได้เงินล้านพอคุณเรียนจบเนี่ยคุณลองไปเรียน Forex 10x ดูนะครับคุณจะเข้าใจว่าอ๋อทำไมผมถึงได้กำไร 1 ล้านภายใน 7 วันนะแล้วอยากให้คุณติดตามช่องนี้ไว้นะครับปีหน้านะครับผมก็จะมีแผนแจกคอร์สฟรีอีกเพียบนะครับในการเทรดนะครับรวมถึงด้านจิตวิญญาณด้วยนะเพราะเทรดเดอร์มีปัญหาเรื่องจิตใจกันเยอะนะครับผมรู้ทุกคนเคยเป็นนะแบบเฮ้ยทำไมช่วงนี้เทรดขึ้นช่วงนี้เทรดไม่ขึ้นเลยอะไรเงี้ยก็เลยทำอีกคอร์สนึงมาแก้ปัญหาแต่จะ launch ปีหน้านะครับอยากให้ติดตามไว้นะครับแต่ตอนนี้แนะนำว่าให้ไปลองเรียน 7 วันกำไร 1 ล้านบาทดูก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดใครชอบก็ไปต่อในคอร์สเรียนฟรีที่ชื่อว่า Forex 10x ก็จัดการให้ทุกอย่างแล้วเป็น solution เลยนะครับอยากพาคนไทยมีรายได้เดือนละแสนกันนะครับนี่คือ mission ของช่องผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ